สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการง่ายๆ ที่จะเริ่มต้นขับ Grab Car นะครับ ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็คือการเป็นเพื่อนกับ Grab Car ก่อนก็คือโหลด ไอ ดี นะครับ ไอ ดี add line ไอ ดี ของ Grab Car เข้ามานะครับ ก็คือ at sign G C T H นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีข้อความส่งถึงท่านนะครับ ในการที่จะเตรียมเอกสารต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรถสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ใบขับขี่ แล้วก็กรมธรรม์ประกันภัยนะครับ เมื่อโหลดเอกสารครบเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็ศึกษาวิดีโอนะครับ วิดีโอในการที่จะใช้งานแอปพลิเคชันนะครับเมื่อศึกษาวิดีโอเสร็จแล้วก็โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ลงในเครื่องติดตั้งในเครื่องของท่านนะครับ เมื่อเมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับล็อกอินจาก ไอ ดี ของท่านนะครับ เมื่อล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็เริ่มเลยครับสตาร์ทเลยนะครับ เริ่มออนไลน์เลยครับสำหรับประสบการณ์ในการออนไลน์ครั้งครั้งแรกของผมนะครับ ก็ไปออนไลน์แถวแถวถนนสุขุมวิทซอยนานานะครับ ลูกค้ารายแรกก็เป็นชาวต่างชาติเลยนะครับ ก็คือรับไปรับที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับ ไปส่งแถวประตูน้ำนะครับ ใช้เวลาในการเดินทางไม่เกิน สามสิบ นาทีนะครับ ในวันนั้นนะครับ ครั้งแรกก็ตื่นเต้นนะครับว่าเออจะไปรับลูกค้าได้ถูกไหมนะครับ ได้ได้ไปตรงเวลาไหมนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหานะครับแอปพลิเคชันใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ไปรับลูกค้าจากจุดที่ผมได้รับการเรียกเนี่ยนะครับ ใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ แล้วก็ไปส่งลูกค้าไม่เกิน สามสิบ นาที ใช้งานง่ายมีรายได้ดีนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆสำหรับคนที่เริ่มต้นขับ Grab Car ครั้งแรกเนี่ยนะครับแล้วก็มีมีการช่วยเหลือสนับสนุนจากน้องๆเนี่ยนะครับ อย่างเต็มที่เลยนะครับ น้องๆให้ความช่วยเหลืออย่างอย่างเต็มที่ให้ให้ข้อมูลให้วิธีการให้ความรู้ที่จะเริ่มต้นขับได้ง่ายๆนะครับ สนใจนะครับสมัคร add ไลน์ ไอ ดี เลยนะครับ at sign g good c cat t h นะครับ หรือ at sign g c t h นะครับ Grab Car สมัครได้เลยนะครับ สนใจสมัครด่วนนะครับ มีรายได้ดี มีความสุขในการทำงาน และได้รายได้งามๆ มีรายได้ง่ายๆ จาก Grab Car ครับ ขอบคุณครับ